สวัสดีจ้าวันนี้โอ้โหเห็นฉลากสวยๆนี่ไหมครับ เป็นองุ่นสายพันธุ์ เคยได้ยินมาก่อนไม่ไม่เคยชิมด้วยอ่าฮะ ฉลากสวยมากนะครับราเบก้าจาก ทางตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับของอิตาลีเราเนี่ยนะฮะอ๋อรู้สึกจะเป็นปาเกโลนะครับ ตอน เปิดใหม่ๆลองชิมไปนิดนึงรสชาติจัดจ้านมากนะฮะนี่ลองสุ่มเสี่ยงไม่ decant นะครับ ไม่ decant ตัวนี้ เอ่อเปิดทิ้งไว้ในขวดให้หายใจอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีบวกๆนะครับ กลิ่นดีขึ้นเยอะมากนะครับมีกลิ่นของ ราสเบอร์รี่ชัดเจนมากนะครับ กึ่งกึ่งสตรอเบอรี่นิดหน่อยนะครับให้ที่ สิบสี่จุดห้า เลยนะฮะตัวนี้วันนี้เสิร์ฟกับ เนื้อของเบนโจ ว้าว อืม อืม สะอาดมากนะครับแล้วก็ แทนนิน ดีมากนะฮะตัวนี้ หอมแล้วก็มีกลิ่นปลายๆออกกลิ่นวานิลา ตบขึ้นมาให้สนุกสนานเล็กน้อยนะครับ ถือว่า น่าสนใจครับ